สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม rox นะฮะ ตอนนี้เกม rox ได้อัพ patch ใหม่มาฮะ อัพ patch ใหม่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะ patch ที่อัพมาใหม่เข้ามาก็จะเป็นคลาส4นะฮะ แล้วก็พวกกิจกรรมพวกรับซื้อสารพัด แล้วก็ระบบเงาใหม่ แล้วก็ของขวัญเปลี่ยนคลาส แล้วก็กิจกรรมพวกอื่นๆ เช่นพวก KVM ข้ามเซิร์ฟอะฮะ แต่หลักๆ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมรับซื้อสารพัดนะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับระบบเงาแบบใหม่นะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่เด่นที่สุดของ patch นี้นะ ส่วนอาชีพคลาส4นี่เดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปถัดๆไปนะ กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมของขวัญเปลี่ยนคลาสนะฮะ คลาสที่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้ก็จะมีทั้งหมด 6 อาชีพนะฮะ เป็นอาชีพของคลาส4 1 ทั้งหมดนะฮะ อาชีพ Knight พระ Mage Assassin Sniper แล้วก็อาชีพพ่อค้าฮะ เป็นสายอาชีพที่เพิ่มเข้ามาในคลาส4นี้นะ แล้วก็จะมี quest เปลี่ยนคลาสนะฮะ quest นี้ก็จะมีระยะเวลาประมาณเกือบๆ1เดือนนะฮะ คือตั้งแต่วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนจนถึงวันที่ 1 ธันวานะ จะมี quest ของในส่วนของ login รายวันนะฮะ login รายวันก็จะ login ทั้งหมด 7 วันนะ login แต่ละวันก็จะได้ item แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะฮะ เช่นหนังสือเปลี่ยนคลาส แล้วก็ item เพิ่ม job level นะ แล้วก็แร่ แล้วก็เพชรนะฮะ แล้วก็ที่ดีที่สุดก็จะเป็นถ้าครบ 7 วันแล้วก็จะได้แพ็คสุ่มเทพตัวจริงนะฮะ แต่สุ่มออกมาแน่ๆเลยต้องได้กล่องสีฟ้าชัวร์เลย และในส่วนของ quest ท้าดวลนะ quest ท้าดวลนี่ก็จะเป็น quest พวก quest รายวันนะ แล้วก็ quest ที่แบบทำภารกิจต่างๆนะในเกมก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะ แต่ในการที่จะเปลี่ยนคลาส4ได้เนี่ย ตัวละครต้องมี job level ที่ 50 นะฮะ ถึงจะสามารถเปลี่ยนได้ ต่อมากิจกรรมที่ดีที่สุดเท่าที่มีมาเลยนะฮะ กิจกรรมรับซื้อสารพัดนะ กิจกรรมนี้เป็นการที่เราเอาขยะไปขายคืนที่ตลาดกลางนะฮะ ในการที่เอาขยะไปขายคืนที่ตลาดกลางเนี่ย เราก็จะใช้คูปองนะฮะ เราก็จะใช้คูปองอันนี้นะ คูปองรับซื้อตลาดกลางนะฮะ โควต้าในการขายคืนร้านตลาดกลางก็จะอยู่ที่ 10,000 เพชรต่อ 1 ใบนะ ไปที่ตลาดกลางฮะ เข้าที่รับซื้อสารพัด ในการขาย item นี่จะเอา item อะไรไปขายในคืนตลาดกลางก็ได้นะฮะ ได้ทุกอย่างฮะ ใช้ได้แต่ item ที่ไม่ได้ล็อกนะฮะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ขายไม่ได้ฮะ ถ้าเรามีจำนวนคูปองที่เยอะขึ้นเช่น 2 ใบ เราก็จะขายของคืนตลาดกลางได้เพิ่มขึ้นฮะ ตาม limit ของคูปองนะฮะ แต่ว่าในการขายคืนตลาดกลางก็ร้านก็จะเก็บภาษีไป 10% นะฮะ แล้วก็ limit การใช้คูปองในการขายคืนก็จะอยู่ที่ 100 ครั้งนะฮะ และในส่วนการขายคืนร้านค้าเมื่อเราใช้เพชรชมพูในตลาดกลางนะฮะครบ1ล้านนะฮะเราก็จะได้ในส่วนของโควต้าเป็นโควต้าในการแลกเพิ่มอีก100แต่ถ้าเราใช้เพชรชมพูในตลาดกลาง2ล้านนะฮะเราก็จะได้คูปองเพิ่มอีก100ฮะ ยิ่งใช้เพชรชมพูซื้อของในตลาดกลางมากขึ้นก็จะยิ่งได้โควต้าที่มากขึ้นนะ ในส่วนของคูปองนี่หามาจากไหนนะ ในส่วนของคูปองนี่ก็หาได้จาก Carnival นะ ทำ Active Point ที่80นะฮะก็จะได้คูปอง2ใบ ถ้าทำ Active ที่100ฮะก็จะได้คูปอง3ใบนะฮะ รวมต่อวันแล้ววันหนึ่งก็จะได้คูปองทั้งหมด5ใบ และอีกที่หนึ่งฮะก็จะเป็นการในส่วนของล่าบอส MVP นะฮะ ในการล่าบอส MVP นี่ก็จะได้คูปองอยู่ที่ 2-4 ใบนะฮะต่อการล่า1ตัวนะ วันหนึ่งสามารถตีได้แค่ limit ได้แค่4ตัวเท่านั้นนะฮะแต่ในการตีบอสเนี่ยเราต้องไม่ตายด้วยนะถ้าเราตายในระหว่างการตีบอสเราก็จะอดคูปองนะ แต่ส่วนมากผมตีแล้วส่วนมากก็จะได้ที่แค่2ใบนะฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของไฮไลท์ของ patch นี้เลยนะฮะ ในส่วนของอาวุธเงานะอาวุธเงานี่จะเปลี่ยนแปลงจากระบบเก่าก็คือเปลี่ยนไปดีมากเลยฮะเพราะว่าในการอัพอาวุธเงาเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกอาชีพแล้วนะอย่างเช่นถ้าผมอัพเงาเลเวล7ของอาชีพพาราคีเนี่ยฮะในการอัพเงาทุกตัวละครที่เราเล่นทุกอาชีพเลยนะฮะมันก็จะได้เงาที่เลเวล7เท่ากัน ซึ่งแต่ก่อนนี่การอัพเงาของแต่ละอาชีพจะแยกกันนะ และในการอัพเลเวลเงาเนี่ยวัสดุที่ใช้ก็จะเปลี่ยนไปฮะเปลี่ยนจากที่เราใช้อาวุธใครอาวุธมันฮะตอนนี้เปลี่ยนเป็นใช้อาวุธอาชีพใดก็ได้นะฮะมาใช้ในการอัพ อย่างเช่นอันนี้เป็นดาบของอาชีพ Knight นะฮะ paladin ก็สามารถเอามาใช้อัพเลเวลเงาได้ และในส่วนของกิจกรรมนี้ก็ยังแจกในส่วนของวัสดุเงาในการอัพเลเวลเงาด้วยนะฮะทางจดหมาย แต่สำหรับคนที่เข้าเกมมาใหม่ๆนะฮะในส่วนของอาวุธเงาสำหรับคนที่เคยอัพเงาอาชีพอื่นไปแล้วฮะที่เลเวลน้อยกว่าตัวหลักนะฮะมันก็จะ reset คืนวัสดุมาให้เราอะเป็นจำนวนหนึ่งนะฮะ แต่ในส่วนของจารึกขยายเวลาอัพแล้วอะมันก็จะใช้รวมกันหมดนะฮะมันจะแชร์กันหมดนะฮะทุกอาชีพ อย่างเช่นผมอัพในส่วนของ strength ช่องที่1เนี่ยฮะในส่วนของอาชีพอื่นก็จะได้ผลไปด้วยนะฮะ ก็คือมันก็จะแชร์นะในส่วนของจารึกกับขยาย แต่ในส่วนของด้าน skill ต่างๆก็ยังใช้ในส่วนของการอัพเลเวลเงาของแต่ละอาชีพเหมือนเดิมอ่ะอันนี้คือไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ แล้วในส่วนของจารึกกับขยายเนี่ยมันก็มี option ที่เพิ่มเข้ามาปกติแล้วจะมีแค่6ช่องนะฮะตอนนี้เพิ่มเข้ามาเป็น17ช่องก็จะมีคุณสมบัติที่เพิ่มเข้ามาแตกต่างกันนะฮะ จารึกนี่จะเพิ่มในส่วนของการป้องกัน PVP แล้วก็การป้องกัน debuff ใน PVP แล้วก็เพิ่มในส่วนของลด damage ธาตุนะฮะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของเพิ่ม damage ต่อการโจมตี monster ตามขนาดนะฮะ ในส่วนของขยายนะ ขยายนี่ก็จะเพิ่มมาเหมือนกันฮะ ก็จะเพิ่มในส่วนของการต้านทานด้านลบใน PVP นะ แล้วก็เพิ่มในการโจมตีในส่วนของ PVP แล้วก็เพิ่มในส่วนของเพิ่ม damage ธาตุนะฮะ และสุดท้ายก็เพิ่มในส่วนของการลด damage การโจมตี monster ตามขนาดนะฮะ ระบบเนี้ยที่เพิ่มเข้ามาคือดีมากตรงที่ว่าเมื่อมันเพิ่มการโจมตีขนาดเข้ามาทำให้เราเมื่ออัพแล้วอ่ะเราจะโจมตี monster แรงขึ้นเกือบเป็นเท่าตัวเลยนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมอัพในส่วนของจารึกนะฮะ ผมอัพเป็นโจมตีขนาดใหญ่เลเวล23นะ เพิ่มขึ้น 46%นะ ในส่วนนี้อัพแล้วอ่ะการโจมตีของพาราคีผมเนี่ยโจมตีมอนแรงขึ้นประมาณ 1 เท่าเลยนะ ฉะนั้นในการอัพในส่วนของการโจมตีขนาดเนี่ยสำคัญมากนะฮะในการอัพเงานะ รองลงมาก็เป็นในส่วนของการอัพธาตุนะฮะการโจมตีธาตุหรือการลดการโจมตีธาตุนะฮะถ้าเราอัพในส่วนของลดการโจมตีธาตุเราก็จะโดนธาตุต่างๆในเกมเบาลงเยอะพอสมควรนะ เรื่องของเงาระบบใหม่ก็จะประมาณนี้ฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับคลาส4เรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ